วันนี้ก็จะพาไปร้าน EVEANDBOY เนาะ อันนี้อยู่ที่ Zpell เนาะ อยู่ที่สาขารังสิต
โอเค
โอเค สวัสดีนะคะทุกคนเราจะมาถาม beauty blogger กันว่าถ้าเขาหลงป่าเนี่ยเขาจะเอา Skincare หรือ makeup เนี่ยเอาไปได้อย่างเดียว เขาจะเอาอะไรไป มาดูกันเลยดีกว่าจ้าไปสวัสดีค่ะ มาดามเมาใช่ไหมคะ ค่ะจะถามก่อนถ้าหลงป่าเนี่ยแบบว่าเอา Skincare กับ makeup ไปได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะเอาอะไรไปคะ
อะไรดีวะวะถ้า makeup ฉันจะเอา clean blush Passion Wheel แล้วกันค่ะ
อันนี้พี่วานะคะ ได้อย่างเดียวอย่างหนึ่งค่ะ
เอาดินสอเขียนคิ้วด้วยค่ะตอนนี้ก็ใช้เป็นที่ชอบสุดน่าจะเป็นอีตูดี้ค่ะ
อีดูดีจะเอาอะไรไปยี่ห้ออะไรคะพูดได้เลยค่ะ
โอ้ตายพูดยี่ห้อด้วยโซวาซู
ซาวาซูตัวอะไรคะ
First Care ค่ะ
First Care นะคะ AE มาเองค่ะ
เอาลิปค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ Beauty People ค่ะ
ลายอะยี่ห้ออะไรก็ได้ โอเค
แต่ขอให้เป็นลิปที่แบบสีจัดๆทั้งหน้าไม่มีอะไรได้แต่ต้องมีลิป
โอ้ โอเค รู้เรื่องค่ะคุณพี่ค่ะ
กันแดดมิซูมิค่ะ
กันแดด
ต้องพึ่งกันแดดค่ะ
พึ่งกันแดดนะคะ
ขอเป็นที่เขียนคิ้วแล้วกันค่ะ
ยี่ห้อค่ะ
ขอเป็นวินมีแล้วกันค่ะ เป็นเจลเขียนคิ้วใช้ทุกวัน
โอ้เลิศคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะ
ไม่เอาอะไรไปเลยค่ะ
ไอ้ทำไมล่ะคะ สวยอยู่แล้ว
แล้วค่ะ
สวยอยู่แล้ว
แล้วค่ะ
นางคิดคำตอบมาอยู่แล้วว่านางเห็นฉันสัมภาษณ์ ร้ายนางร้าย
ยากเราว่าหลงเป็นเราเราคงขอเป็นพวก cleansing wipe ไปละกัน เราคิดตามหลักวิทยาศาสตร์เลยว่าเราคงแบบไม่เจอแสงแดดเพราะปากคงถึกมาก แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดดีๆเนี่ยมันก็คงจะแบบว่าหน้าเราคงจะแย่เฟสต้าสีชมพู
เฟสต้าสีชมพูโอเคค่ะพี่ไนท์ค่ะ
เราเลือกกันแดดเราไม่รู้เราจะไป
มั่นใจเหรอ
มันก็ไม่แน่นะโบกันแดดไม่ให้ผิวถูกทำร้ายยูสลีนนะครับตัวที่เป็น acne ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นเจลบางเบาเหมาะกับผู้ชายชอบไปกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอา makeup ไปค่ะ เอาลิปสติกไปค่ะ เอาลำคามค่ะ
ตามอู้ได้
ไม่ต้องล้างเลยค่ะ
โอ้เลิศ
ลิปสติกนะพกตลอด ตอนนี้ชอบซูเปอร์มา
เอาอะไรไปดีคะโอ้ได้เลิศโอกุมาเลิศจริงอะไรจริง โอเค ขอบคุณมากค่ะ
เอาครีมกันแดดค่ะยี่ห้อบอกไม่ได้ใช้หลายอย่าง
สวยไปอีกเจ๊
เอาลิปสติกไป ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่ขอแพงไว้ก่อน
ไม่ไปอยู่ป่าเขาจะของแพงด้วยอ่ะ
อุ้ยนั่งเถียงกันนะคุณโอเคขอบคุณมากนะคะ
เอาอะไรนะ ถ้าตกอะไรนะป่า แล้วเอา makeup ไปหรือ skincare เอาอะไรวะ เอาอะไรล่ะ
อย่างเดียว
ขาดไม่ได้ด้วย
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาค่ะ
เอาลิปสติก
ลิปสติกค่ะ
จะเอา tint อีตูดี้ไป
อ๋อมันใช้ง่ายเนาะ
มันใช้ง่ายแล้วมันแบบอยู่ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะใช้ทาเต้าทาตาทาปาก เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยเราก็ไปหาแบบนงคงไทยในป่าเนี่ยคุณเอามาแต่งได้ต้องผิวเราก็ไม่เป็นไรเพราะผิวเราดีอยู่แล้วเพราะเราใช้โอกุมา
เออเลิศตรงนี้เลิศไปอีกเลิศไปอีกค่ะพี่โน่นค่ะพี่สายป่านค่ะอ๋อไม่ใช่ อยู่นี่นี่เอง
Eucerin Sun Gel ค่ะ เพราะว่ากลัวดำ
เออเลิศค่ะพี่นุ่นค่ะ
เอา blush on gel ไปค่ะ เป็นแบบทาปากก็ได้ทาแก้มก็ได้เป็น tint เบาๆชอบสเตลล่าค่ะ
เซล่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่ข้าวสวย
ใช่
หมดเวลาค่ะ
ว่าเจ๊คิดว่าจะเอาลิปสติกไปค่ะลูกไม่มียี่ห้ออะไรก็ได้
อะไรก็ได้เนอะ
ลิปสติกอะไรก็ได้เพราะว่าลิปสติกหนึ่งแท่งสามารถ complete ได้ทั้ง
ขอเอาปากไว้ก่อน โอเคอุ้ยสีเล็บสวยนะคะ สวัสดีค่ะ จะถามว่าถ้าสมมติหลงป่าค่ะ เอา Skincare หรือ Make Up ไปได้แค่ชิ้นเดียวจะเอาอะไรไปดีคะ
ตายแล้ว เอากันแดดค่ะ
บอกอ๋อ
แพ้แดดมาก Biore ค่ะ UV Aqua เพราะว่ามันไม่อุดตันดีค่ะ
โอ้ยเลิศก็ซึมไวด้วยนะ เอาจริง
ใช่เราหา BHA เราหาอย่างอื่นไม่ได้เราก็กันแดดเอาไว้
ๆ <laughs> ป๋อมค่ะ
ลองพื้นดีกว่า
พูดอะไรละ
เราจะลองพื้นที่เสือดูเหรอลูก
หลงป่ายังเอารองพื้นไปกึ
ไม่ได้ต้องสวยไว้ก่อนนะ
เอาเลย
เอารองพื้นที่แบบว่าทาแล้วเป็นเนื้อแป้งเอาเป็นชาแนลไว้ดีกว่า
โอ้ได้ละว้าเอาสิแพงนิดนึงขนาดหลงป่านะฮะ
ต้องแพง
<laughs> ขอบคุณมาก สวัสดีนะคะสาวๆ จะถามว่าใกล้ๆหน่อย
ไปค่ะ
BB cream แล้วกันค่ะ
ขอเลือกเป็นลิปสติก
เอาลามัสกาแล้วกันค่ะ ทนดี
โอ้
Maybelline แล้วกันค่ะ
Maybelline
Super Cover ตัวนี้
เลิศค่ะ
ของแรมทาวค่ะ ติดทนติดนาน
วันนี้เป็นคนที่สองนะคะ ที่พูดลิปสติกยี่ห้อนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาน้ำกระเจี๊ยบ SK2 ค่ะ
SK2 นะคะ ตัว Accent เนาะค่ะงานผิวต้องมาไว้ก่อน ค่ะขอบคุณนะคะสาวๆขอบคุณค่ะไม่ค่ะ คอมไพคืนค่ะ
ไบโอออยไปรู้แล้ว
ไบโอออย
ความสะอาดก็ได้เป็น Skincare ก็ได้เป็นได้ทุกอย่าง
อ๋อเลิศค่ะ พี่ลิค่ะ
โซวาโซ First Care
โอ้ยแต่คนที่สองนะคะที่บอกเซิร์ฟแคร์
เลยที่ชอบมาก
อ๋อเลิศ
โคมค่ะเจเนฟิกค่ะ
ตลอดโอ้ยช่วงนี้1แถม1ค่ะพูดเลย
สามขวดแล้วค่ะ
ขอหนึ่งค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ จะถามว่าถ้าหลงป่า
วินมีค่ะ
โอ้ยที่เขียนคิ้ว tie-in ไหมคะ ไม่ได้ tie-in ใช่ไหมคะ
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่ได้ tie-in
ใช่
เลย
ทามาทาสีอะไรมาคะวันนี้
Asian look
Asian look นะคะ
เอามีไปเหมือนกันค่ะ
อ่า
คิ้วไม่ได้
เออเลิศด้วยวันนี้ผมสวยอ่ะ เหมือนกันเลย
เหมือนกับขนแปรง
อันนี้ไม่ค่ะ ไม่ใช่แปรงให้เกียรติคนสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสามีเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ค่ะ
สบายดีค่ะ
สบายดีเข้าเรื่องค่ะ
เป็นครีมกันแดด
ครีมกันแดดยี่ห้ออะไรดี
มันก็ต้องมีแดดแน่เลย
ยี่ห้ออะไรในดวงใจค่ะพูดได้เลย
มิซูบิแล้วกันค่ะ
โอ้ยเลิ
เพราะมันบางเบาเพราะทาแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวเป็นสิวอุดตันไง
ศ ไม่ SR เนอะไม่ SR
ไม่ SR
ไม่ SR ค่ะ
แน่นอนค่ะ
ได้เลย
ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะนี่พูดจากใจ
เกลียดมาก เกลียดมากค่ะ
เราไม่รับตังค์ค่ะ เราไม่รับตังค์
ใช่ค่ะ โอ้ เห็นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะน้องคุณ
สวัสดีค่ะ เอามาสคาร่าไปค่ะ เพราะว่าแบบตาต้องสะพรึงไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดตาเราเหนื่อยล้าเราก็จะแบบว่าดูถ้าเกิดตาเราปังอ่ะ อะไรมันก็สวยอ่ะ
เออ
ไอเดียวไปสู้เสือป่ะ ตาเสืออะไรอย่างเงี้ย
บอกนะ
L'Oreal ค่ะ
L'Oreal เนาะ
รุ่นเนี่ย 4D Architecture
โอ้ได้ตรงนี้พอดี
นี่ไง
เฮ้ย ไม่รู้เล
เป็นปังเวอร์ตัวนี้ใช้บ่อย
ย เออ โอเค ขอบคุณมากนะคะ